กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆแต่กาลครั้งหนึ่งสุดท้ายไม่จบลงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่งชีวิตเลือกเส้นทางให้เราไม่อันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้น ไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้าวันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน กาลครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำหากชีวิตนี้เร็วดังความฝันกาลครั้งหนึ่ง สุดใจนะที่เราพบกัน เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้น ไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้น แต่ในคืนเหน็บหนาวเกินจะต้านทานคืนที่ความเหงา เข้ามาฉับพลัน คืนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษที่สำคัญ ปรากฏในใจฉัน กาลครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทร จำ หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน กันละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน ฉันจะอยู่ โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษ ฉันจะทำ ทุกทุกสิ่ง ให้เธอภูมิใจเมื่อได้เห็น เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน
ในนามของ
กันละครั้งหนึ่ง
คณะแพทย์นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่าน อย่างจริงใจนะครับ คณะแพทยศาสตร์เรา มีวันนี้ทุกวันนี้นะครับ ก็มาจากท่านทั้งหลายนะครับ ที่ท่านทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจนะครับ ช่วยกันทำนุบำรุง คณะแพทยศาสตร์ของเราให้เจริญก้าวหน้า มาถึงทุกวันนี้ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการสร้างคุณกับคณะแพทย์ ก็เหมือนการทำบุญที่ มหาศาลนะครับ เพราะว่าคณะแพทยศาสตร์ของเราเนี่ย เป็นที่พึ่งนะครับของคนทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ ถ้า ไม่มีท่านนะครับที่เกษียณไปเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะ มีความก้าวหน้าประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับ ขอให้คุณงามความดีที่ท่านได้ ทำไว้เนี่ยครับ จงดลบันดาลให้ท่าน นะครับ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ครอบครัวของท่านมีความสุขนะครับ ในช่วงชีวิตนี้ขอให้ท่านมีความสุขกับครอบครัวนะครับ ยังไงถ้าคิดถึงมอ.ก็ มาเยี่ยมเยียนพูดคุยกันได้ครับ
สักวันเราคงได้พบกัน